เราได้นำภาพที่พี่ต้อมรัชนีกรเนี่ยเขารำถวายหนังหน้าครูมาฝากคุณผู้ชมกันแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปฟังความรู้สึกของพี่ต้อมกันหน่อยหลังจากที่หันมาเคารพบูชาหนังหน้าครูพี่ต้อมบอกเลยว่าตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยน
อืม
สวยอะ
ไปในทางที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
คือเมื่อวานแกแบบแต่งเต็มแบบนี้เลยใช่ไหม
แต่งเต็มมากเนี่ยพี่ดิวไปสัมภาษณ์อันนี้นักข่าวของเราบอกว่าโอ้โหพอเห็นพี่ต้อมแต่งตัวแบบนี้ขนลุกเลยนะ
แล้วไปรำด้านหน้าเลยใช่ไหม เออ คือพี่ต้อมอะแกเรียนนาฏศิลป์มานานแล้วนะ
โอ้
ใช่ค่ะ
โอ้ค่ะ
ซึ่งพี่เต้าเออพี่ต้อมเองเนี่ยก็เล่าย้อนไปถึงความรู้สึกก่อนที่จะพบหนังหน้าครูครั้งแรก
พี่ต้อม
อืม
อืม
พี่ต้อมยอมรับเลยนะว่าเอ้ยตอนแรกเนี่ยรู้สึกเอะในใจคือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่พอได้พบได้รำถวายในตอนนั้นความรู้สึกมันสัมผัสได้ จากความเคลือบแคลงในใจที่มีตอนแรกเนี่ย
อืม
ก็กลับกลายเป็นความปลื้มปิติเป็นความสบายใจพี่ต้อมบอกว่าชีวิตมันเหมือนได้ปลดล็อกอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
งานเมื่อวานนี้ก็เลยตั้งใจรำถวายอย่างเต็มที่ค่ะ
อืม
ส่วนความปังหลังจากที่บูชาหนังหน้าครูพี่ต้อมบอกว่าโอ้โหมันเกินความคาดหมายมากจริงๆค่ะคุณผู้ชม
อืม
เชื่อไหมละครตอนนี้เนี่ยเตรียม on air อยู่สองเรื่องก็คือโปงลางฮักออนซอนทางช่องสาม
ค่ะ
ค่ะ
กับเคหาดนางคอยทางช่องเจ็ด
เออ
นี่ยังไม่หมดนะ
ช่องเลยอะ
ยังไม่นับรวมที่กำลังถ่ายทำแล้วก็งานอื่นๆอีกเพียบเลยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพี่ต้อมกันหน่อยค่ะ
อืม
แต่หลังจากวันนั้นมาก็เฮ้อมันเหมือนมันแบบ ได้ได้ปลดเนาะมันเหมือนได้ปลดล็อกอะไรกับชีวิตไปหนึ่งแล้วก็สองถ้าถามเรื่องงานก็ งานราชงานหลวงมีเต็มเลยค่ะ <laughs> เจ็ดวันรวดเจ็ดวันรวดในที่นี้ยังมีแบบ แต่ละวันมีสองงานสามงานอะไรอย่างเงี้ยอืมอืมคือหัวสมองคิดไม่ทันอ่ะ เออหัวสมองคิดไม่ทันบางทียังมีแบบวันนี้วันอะไรวะ มีมีจำสับวันด้วยนะ
เนี่ยหลังจากที่บูชาแล้วชีวิตก็แบบปังงานไหลเข้ามาเงินไหลเข้ามาอย่างเงี้ยเนาะ
ก็เป็นเรื่องความเชื่อเนาะอืม ค่ะ
เออนะ
ค่ะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลจริง
อืม
ๆ นะคะ ไอ้ของแบบเนี้ยใครไม่เจอกับตัวบางทีมันก็ไม่ได้รู้เหมือนกัน
อืม
ส อาจจะสัมผัสไม่ได้
ใช่
ใช่
คือคนน่ะชอบถามว่าไอ้ไอ้ที่เราไปนำเสนอข่าวเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
เออ อา
มันใช่ไหมคุณผู้ชม
อืม
ส่วนตัวนะคะ อันนี้เป็นคนแบบเชื่อกลางๆเลยนะคะ แต่ว่าจากการที่เราไปทำข่าวแล้วก็สัมผัส
อ่า อืม
หลายคนเนี่ยคือเขาเอาพูดตรงๆได้ดิบได้ดีก็คือมีงานขึ้นนะคะ
อา
จาก
ใช่
ค่ะ
การไปไหว้ไปมูเนี่ยแหละค่ะ
เออ
อืม
แต่ก็ย้ำประมาณหลายรอบแล้วนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ที่เราด้วย
ใช
ใช่
ต้องตั้งใจทำงานด้วยนะคะ
่
ตั้งใจอ่านบงอ่านบทดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วงานก็จะเข้าประกอบกันแหละ
ใช่มันเป็นสองส่วนประกอบกันอันนี้ก็เส่ริมให้กำลังใจไปในตัว
อืม ใช อืม
หนังหน้าครูอาจจะเป็นเรื่องของความกตัญญูก็แล้วกัน
ใช
อ่
ให้คิด
่
า
แบบนี้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมอาจจะได้สบายใจเอาเนาะ
อืม
อะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ